สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอ Android 10 นิ้วนะครับ ปัจจุบันเนี้ยสมัยนี้แหละก็ คนสรรหามาใส่กันเยอะ หลายๆคนก็สงสัยว่าไอ้พวกสเปคอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย มันต่างกันยังไง มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ เรามาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย อันนี้คือไม่ได้แบบรีวิวเปิดกล่องนะ อันนี้คือรีวิว หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ใครอยากดูคลิปติดตั้งเดี๋ยวผมแปะไว้ให้อ่ะ เรามาดูหน้าแรก อันนี้คือหน้า home ของมันเนี่ยกด home คือหน้า home ของมัน หน้าตาภายนอกก็จอค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าใครไม่คุ้นเนี่ย ใครที่แบบมาจากเครื่องเล่น2ดินธรรมดาแล้วมาใส่อันนี้ไปปึ้ง จะแปลกตานิดนึงว่าทำไมมันใหญ่จัง อ่ะ ยี่ห้อที่ผมใส่อันนี้ก็คือยี่ห้อ Sirocco สเปคแรม2 ROM 64 นะครับ ก็ อันเนี้ยที่ผมซื้อ รุ่นสเปคเนี้ย เพราะว่ามันราคาถูก เป็นเริ่มต้นเลยแรม2 ROM 64 ถ้าขยับมาก็เป็น แรม4 ROM 32สเปคก็แรงขึ้น ถามว่าไอ้สเปคที่แรงขึ้นเนี่ยมันมีผลยังไงก็เหมือนเราเล่นโทรศัพท์อะครับ เวลา เครื่องมันแรงอะเวลาเราโหลดแอปโหลดอะไรมันก็จะไหลลื่น แต่สำหรับตัวผมนะ มันคือเครื่องเล่นติดรถยนต์มันไม่ใช่โทรศัพท์มือถือที่เราผมอะไม่ต้องการสเปคที่แรงมาก เพราะว่าเวลาเราดูแผนที่เราก็ดูในโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นสเปคเริ่มต้นขนาดเนี้ย โอเคแล้วเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานน่ะมันมีอยู่แล้ว มีทุกอย่างที่วิทยุควรจะมีฟังเพลง บลูทูธ คุยโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้เลย แล้วก็ เครื่องเล่น Android ประเภทนี้จะใส่แผ่น DVD ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาให้หน้าจอให้ อินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ให้อินเทอร์เน็ตมาให้ไอ้เครื่องนี้มันต่ออินเทอร์เน็ตได้ แล้วคำถามก็คือใช้เน็ตจากไหนก็จะใช้เน็ตจาก โทรศัพท์มือถือครับ แชร์เข้าไป ถ้ารุ่นราคาที่แพงกว่านี้มีแบบใส่ซิมได้ก็มีนะครับ ก็คือก็เสียค่าโทรศัพท์รายเดือนไป อ่ะเรามาดูหน้าตาของมัน อันนี้คือหน้าแรก ก็มีเมนูหลักๆเลยที่เราคิดว่าเราใช้บ่อยๆครับ เขาก็จะเซตมาอยู่ข้างหน้า ก็ไม่ว่าจะเป็น GPS หรือกดเล่นเพลง เล่นเพลงอันนี้คือเล่นเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ USB หลายคนคิดว่าอ้าวแล้วเสียบ USB ตรงไหน USB จะอยู่หลังเครื่องครับ อันนี้ผมก็ซ่อนไว้ในเก๊ะ ภาษาไทยมันจะแปลกๆหน่อยนะคำว่าใบสมัครนี่ก็คือเมนูแหละ โทรศัพท์ก็คือบลูทูธของโทรศัพท์ วิทยุ รับสัญญาณค่อนข้างดี อันนี้ผมกดปิดเสียงไว้นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ control พวงมาลัยได้ นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของจอ Android ที่ตรงรุ่น ถ้าเราไปซื้อพวก2ดินแบบว่า จีนหรือ2ดินแบรนด์เนมอ่ะก็ต้องซื้อเขาเรียกว่า CAN bus เพิ่มนะครับ เพราะว่า CAN bus ถ้าจะซื้อเพิ่มมันก็ 2,500 ถึง 3,000 แล้วอ่ะ ถ้าวิทยุไพโอเนียถูกๆสุดก็ประมาณ 6,000 ก็ทั้งหมดก็ 8,000 แล้วไม่รวมกรอบนะแต่เครื่องนี้ผมได้มา 3,900 นะเวลานั้นที่ผมซื้อนะ เรานอกเรื่องมาเยอะแล้ว มาดูอันนี้ เมนูวิทยุนะครับ ก็ memory ขึ้นได้ หรือเราจะเปลี่ยนที่พวงมาลัยก็ได้ แล้วก็ CRV เนี่ยมันจะมีจอเล็ก ซึ่งมันก็ sync กันปกตินะครับ ดูที่จอเล็ก FM 107ผมเปลี่ยนที่พวงมาลัยก็เป็น 97.5 โอเค แล้วก็ วิทยุก็ไม่มีอะไรปกติ เรากด home กลับมา เราไปดูเมนู อันนี้หลักๆมันก็ไม่น่ามีอะไรนะทั่วไป อันเนี้ยGPS อันนี้มันก็เหมือนการตั้งค่าของ GPS อีกทีหนึ่ง การตั้งค่าของ GPS แล้วก็ถ้าเราจะเข้าไปดูจริงๆอ่ะ เราก็เข้าที่ Google Map เขามี Google Map มาให้ เดี๋ยวเราไปทีละหน้าดีกว่า อันนี้กล่องเครื่องมือก็เป็นพวกระบบการจัดการอะไรข้างในของเขาเนี่ยแหละครับ การตั้งค่าจะมีการตั้งค่าเยอะหน่อย อันนี้การตั้งค่าก็เหมือน การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ ใครที่ผมเชื่อว่าสมัยเนี้ยเขาใช้สมาร์ทโฟนกันหมดแล้ว มันก็คล้ายกับสมาร์ทโฟนนะ เอาจริง ๆ แล้วถ้าคนที่ เล่น2ดินมาก่อนแล้วมาเล่นตัวเนี้ย อาจจะคิดว่า เมนูมันซับซ้อนมากๆ แต่มันคล้ายกับมือถือเราเลยใช้งานมันได้ง่าย ก็มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็พวกการตั้งค่าการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆ พวกแอปอะไรอย่างเงี้ย location วันที่และเวลาอ่ะ อันเนี้ยก็ไหนๆก็มาถึงวันที่แล้วก็คือ หลายๆ คนในกลุ่มนะ ผมเห็นว่ามีปัญหาว่ามันตั้งยังไง มีทั้งจอ Android มีทั้งเวลาตรงนี้มันตั้งยังไง วิธีตั้งนะครับ ง่ายที่สุดเลยคือเราต่ออินเทอร์เน็ต พอเราต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บ ไอจอ Android เนี้ยมันก็จะ sync ข้อมูลเวลาจากอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็จะไป sync จอบนอีกทีหนึ่งง่ายๆ คือเราพอเราต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บเวลาตรงเลยเราไม่ต้องตั้ง แต่ถ้าเกิดเราต้องตั้งจริง ๆ ตั้งที่อันนี้ครับ ตั้งที่จอนี้ อันเนี้ยคือเลือกแบบ GPS Sync Time ไว้ก็คือต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บ sync เลย ผมเคยตั้งที่จอเนี้ยไอจอนู้นมันก็เปลี่ยนด้วยโอเคครับ อันนี้เมนูการตั้งค่า ต่อไปก็พวกการตั้งค่ารถนะครับ เกี่ยวกับการเปิดประตูปิดประตูแล้วก็ที่เห็นเห็นเลยคือ พวกเมนูพวกนี้เวลาเราเปิดประตูอ่ะมันจะแสดงผมเปิดประตูขวา เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะ มันก็จะขึ้นว่าฝากระโปรงหน้ารถเปิด ซึ่งรถแต่ละคันน่ะ มันจะไม่แสดงแบบนี้ทุกคัน เพราะว่ารถอ่ะมันต้องมีเซ็นเซอร์แต่ละจุดด้วย คันนี้ CRV มีให้ แต่ว่ามันไม่แสดงผล ของวิทยุเดิมพอติดจอ Android มันก็ขึ้นมาแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็นี้ก็ไม่มีอะไรพวกการตั้งค่าต่างๆ ต่อไปการตั้งค่า Equalizer Equalizer ก็จะเป็นย่านนี้จะเป็นเสียงทุ้ม เสียงกลาง เสียงแหลม ผมก็ตั้ง ดันเสียงกลางขึ้นมาเยอะหน่อย เพราะว่าเสียงทุ้มผมมี sub bass แล้วก็เสียงแหลมผมมี tweeter แล้ว แล้วก็มี Equalizer สำเร็จรูปมาให้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เป็น custom เอง ต่อไปข้อมูลรถ ก็พวกอันนี้ครับ เข็มทิศแผนที่อะไรทั้งหลายทั้งแหลบเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าเวลาเราไปไหนเราไม่ค่อยดูเข็มทิศอยู่แล้ว เราเปิด GPS เอา เปิด Google Map เอา แล้วก็จริงๆเมนูมันก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เวลาเราเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์อ่ะ ก็ต้องมาเมนูนี้บลูทูธ เพลงบลูทูธนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อโทรศัพท์ไว้ก็เลยไม่ขึ้น ชุดรถพวกนี้ก็เป็นแบบ การตั้งค่าเกี่ยวกับ ประตู เมื่อกี้ไม่ใช่ประตู อันนี้เกี่ยวกับ การเปิดปิดประตูมันสลับซ้ายขวาได้ เราเข้ามาตั้งได้ บางทีเราติดตั้งครั้งแรกเปิดประตูคนขับอาจจะไปเปิดคนนั่งอะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆไล่เสร็จเอา นะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอเวลาขับกลางคืนเนี่ยปิดไป ได้ หน้านี้ก็มีพวกเพลง อันนี้เป็นเพลงจากแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ restart wallpaper เป็น wallpaper ได้ แล้วก็มีวิทยุวิดีโอ screen saver น่าจะเป็นแบบพวกพักหน้าจออะไรเงี้ยนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ AUX นี่ก็คือต่อ สมมุติว่าเราจะต่อ สาย เสียงเพลงเข้าอ่ะ มันมีสาย AUX ให้ แต่ว่าเครื่องนี้มันต่อบลูทูธได้อยู่แล้วสายอ่ะ AUX หลังเครื่องผมก็เลยไม่ได้ต่อไว้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ มันคือ Android มันคล้ายๆ โทรศัพท์ มันก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้ ถ้าเรา ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail อะครับ มันก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลย แต่เนี่ยผมไม่ได้ล็อกอินไว้ก็เลยต้องเริ่มต้นใช้งานใหม่นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ย คือเครื่องมันอะค่อนข้าง ช้า ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจะมาเล่นอินเทอร์เน็ตในนี้ทำไม แต่ว่ามันก็มีให้นะ ก็สะดวกสบายดี เวลาแบบฉุกเฉินจริงๆ โทรศัพท์แบตหมดเนี้ยเราเล่น Facebook คุยกับเพื่อนได้อยู่นะครับ แต่โทรศัพท์แบตหมดมันก็ต้องแชร์เน็ตจากโทรศัพท์อยู่ดี กลับก่อน ต่อไปพวกไฟ Explorer อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรลองกดเข้าไปดูแล้วกัน อ๋อ ก็คือเหมือนตัวจัดการไฟล์อีกตัวหนึ่งนะว่ามีรูปมีเพลงอะไรในนี้บ้าง
มันสามารถโหลดข้อมูลใส่เข้าไปในนี้ได้
โหลดข้อมูลใส่เข้าไปได้ สมมุติว่าใครที่ มีเพลงอยู่ในโน้ตบุ๊กเนี่ย เราก็เอาเพลงใส่แฟลชไดรฟ์แล้วเอาแฟลชไดรฟ์มาฟังในนี้ได้ อันนี้ Google Map นะครับ เหมือนใน โทรศัพท์เลยทำงานเหมือนกัน ก็มี Play Store ครับ ก็คือสามารถโหลดแอปเพิ่มได้ ใครอยากเล่นเกมในนี้ก็ได้ ใครอยากเล่น PUBG ในนี้ก็ได้นะ กดเอา แล้วก็ YouTube นี่นะครับ พอ ส่วนใหญ่ฟังเพลงจาก YouTube มันก็มีประมาณนี้แหละ แต่ว่า YouTube ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะโฆษณามันเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราขับเราก็ต้องคอยกดข้ามโฆษณา เพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมอะความคิดเห็นผมนะ คือฟังเพลงในจู๊ก แล้วก็เปิดบลูทูธอันนี้ดีกว่า แต่ว่าบ้านไหนที่มีเด็กๆก็อาจจะโหลดการ์ตูน เปิดการ์ตูนให้เด็กๆดูได้นะครับ ก็หลักๆไม่มีอะไรประมาณนี้ ทัชค่อนข้างลื่นนะครับ คือสมัยนี้คือแบบเครื่องเล่นถูกๆราคาไม่แพงมากมันก็ลื่นแล้วอะ่ะ แล้วก็เปิดไฟหน้าแสงหน้าจอก็จะ drop ลง แล้วก็มีไฟตรงนี้ขึ้น เพื่อให้เห็นตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็รถคันนี้ต่อกล้องถอยไว้ เดี๋ยวเราจะ เข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู ก็มันเป็นหน้าจอที่ใหญ่ครับ แล้วมันก็เลยมองค่อนข้างชัด ข้อดีของมันเลยคือจอใหญ่ รู้สึกว่าอันเนี้ย ผมเคยกดเล่นอ่ะ มันมีเส้นพวงมาลัยด้วยนะ สำหรับ CRV Gen 4 อ่ะ มันมี เส้นพวงมาลัยบอกเวลาเราเลี้ยว เส้นก็จะเลี้ยวตาม แต่อันเนี้ยปิดไว้เพราะว่ากล้องอ่ะมันมีเส้นถอยมาให้แล้ว ไม่งั้นเส้นมันจะทับกัน ก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้ครับ สำหรับจอ Android 10 นิ้ว
เสียง
เสียง ลืมเรื่องเสียงไปเลย ส่วนตัวผมคิดว่าเสียงอ่ะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคันอื่นของผมนะ คันอื่นของผมจะเป็นพวก Kenwood Pioneer อันนั้นแน่นอนเสียงดีอยู่แล้ว แม้แต่เป็น Kenwood 1 ดินรุ่นโบราณเลยเสียงดีกว่านี้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ เสียงดีกว่านี้แต่ เราก็ต้องแลกอะครับ ถ้าเราจะเอา multifunction จ๋าเลยนะ ก็ต้องไป Pioneer ที่เป็นแท็บที่ยกออกได้ตัวนั้นก็รู้สึกจะ หมื่นกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ตัวนั้นเสียงผมคิดว่าถ้าเป็น Pioneer เสียงดีแน่นอน แต่ด้วยฟังก์ชันที่เยอะขนาดนี้ดูวิดีโอได้ ดู YouTube ได้ แต่เสียงก็ ไม่ถือว่าดีเท่าไหร่ แต่ก็ฟังได้นะ พอมีซับวูเฟอร์กับ tweeter เข้าไปช่วยก็โอเค นะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูครับ ถ้าอยากได้เสียงก็ไปแบรนด์เนม ถ้าอยากได้ multifunction ราคาถูกก็มา Android จอ 10 นิ้วได้เลย ก่อนจะจบคลิปนี้ขอฝากไว้อีกอย่างเดียวอย่างสุดท้ายที่ผมพูดประจำว่าผมไม่ได้ขาย ผมแค่ใช้เองแล้วก็มารีวิวมาแสดงความคิดเห็นให้ดูหลังจากใช้มีข้อดีข้อเสียอะไรก็ใครที่จะซื้อก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของท่านได้นะครับ โอเคสำหรับ อีกคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้เกี่ยวกับเครื่องเล่นนี้ก็คือวิธีการติดตั้ง ใครถ้าใครดูแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ สำหรับเครื่องเล่นอันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละ ส่วนคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับว่าผมจะทำอะไรอีกโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ